สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ BY Review นะครับ จะมาอัปเดตข้อมูลนะฮะสลากออมทรัพย์ของธนาคารธอส.หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ สำหรับตัวสลากออมทรัพย์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการฝากเงินที่หลายๆคนให้ความสนใจนะ เพราะเนื่องจากว่านอกจากได้อัตราดอกเบี้ยจากการฝากแล้วนะครับ ยังได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนอีกด้วยนะที่สลากออมทรัพย์ตอนนี้ก็มีขายกันอยู่ในหลายธนาคารนะ ในวันนี้นะครับเราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวสลากออมทรัพย์ของทางธอส.กันนะครับ โดยณตอนนี้นะฮะมีขายกันอยู่ทั้งหมด 3 ชุดนะครับ คือต่อเงินต่อทองครับ เกร็ดดาว plus นะครับ และก็ชุดพิมานมาศ plus นะครับ ซึ่งแต่ละชุดนั้นจะเหมาะกับใครนะครับ ใครสนใจในตัวไหนอยู่ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อมูลกันนะครับ สำหรับตัวแรกนะฮะที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือตัวสลากชุดต่อเงินต่อทอง ชุดนี้นะครับโดยส่วนใหญ่จากที่ดูข้อมูลมาแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะแนะนำกับคนที่เงินประมาณ 100,000 บาทนะครับไม่เกิน 500,000 บาท จะแนะนำเป็นชุดนี้นะครับ เนื่องจากจุดเด่นของมันก็คือว่าชุดนี้เนี่ยจะหน่วยละ 10,000 บาทนะรางวัลที่1นะครับจะอยู่ที่ 1 ล้านบาท จุดเด่นของเขาคือจะมีตัวรางวัลที่เขาจะเรียกว่ารางวัลต่อเงินต่อทองนะครับจะเป็นรางวัลเลขท้าย1ตัวตัวเดียวเลยนะครับอยู่รางวัลละ30 บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อในหมวดในส่วนของตัวเนี้ย 100,000 บาทนะครับก็จะได้ลุ้นแน่ๆ30 บาทเนี่ยได้แน่ๆนะครับแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ต่อไป อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.5% นะอายุสลากนะครับ3 ปีนะออกรางวัลทุกวันที่ 16 ของเดือนนะครับสำหรับชุดต่อเงินต่อทองนะฮะ อันนี้เราก็มาดูเคล็ดลับนะครับ เป็นทริคของการซื้อตัวสลากต่อเงินต่อทองกันสักนิดนึง เนื่องจากว่าสลากต่อเงินต่อทองนี้นะครับ หน่วยละ 10,000 บาท ถ้าเราซื้อ 1 หน่วยก็คือ 10,000 บาทนะ อัตราดอกเบี้ยปกติของเขาคือ 50 สตางค์ต่อปีนะครับ ก็คือ 150 บาทต่อ 3 ปี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อหน่วยเดียว 10,000 บาท ตอนถอนครบ 3 ปี คุณจะได้ 10,150 บาท กรณีไม่ถูกรางวัลเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะขยับอัตราดอกเบี้ยของตัวนี้ก็จะใช้เป็นเงิน 100,000 บาท เราจะได้ 10 หน่วยนะครับ อัตราดอกเบี้ยมันคือ 550 บาทนะครับ แต่คุณจะถูกรางวัลทุกเดือนแน่ๆ 30 บาท จะทำให้ 100,000 บาทเนี่ยเมื่อฝากครบ 3 ปีนะครับ คุณจะมีอัตราดอกเบี้ย 0.86 หรือนะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ 2,580 ทุก 100,000 บาทนั่นเองนะครับก็สำหรับใครมีเงิน 100,000 มาลองตัวนี้ก็ได้ อย่างน้อยๆ ก็ได้ถูกรางวัลทุกเดือนแน่ๆนะครับ รุ่นถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเกล็ดดาว plus นะครับ ตัวนี้นะครับจะหน่วยละ 5,000 บาท รางวัลที่ 1 เท่ากันกับตัวเมื่อสักครู่นะครับ คือ 1 ล้านบาทนะ อัตราดอกเบี้ยของมันเลยอยู่ที่ 0.65% นะครับแต่ตัวนี้จะอายุแค่ 2 ปีนะฮะออกรางวัลทุกวันที่ 16 เหมือนกันแยกชุดในการจับรางวัลนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนจุดเด่นของตัวนี้ก็คือว่ามันจะมีรางวัลเลขท้าย2ตัวครับและมีเลขท้ายสลับด้วย เลขท้ายสลับก็คือเหมือนผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะถ้าเราซื้อ32นะครับมันจะมีเลขท้าย23อีกรางวัลหนึ่งเข้ามาให้ด้วยก็สำหรับใครที่ชอบลุ้นแบบนี้ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจากที่หาข้อมูลนะถ้าคนมีเงิน 500,000 บาทขึ้นไปนะครับหรือ 500,000 บาทส่วนใหญ่จะแนะนำมาให้ซื้อตัวนี้กันนะครับเพราะว่าอะไรเรามาดูทริปในการซื้อกันนะสำหรับคนที่ต้องการถูกทุกงวดแน่ๆเนี่ยเขาก็จะแนะนำกันที่ 500,000 บาทขึ้นไปนะครับเพราะว่าจะถูก2ตัวและ2ตัวท้ายสลับไปด้วยพร้อมๆกันเลยคือใน1เดือนจะถูกแน่ๆ150 บาทจากเงิน 500,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูการซื้อนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อ 5,000 บาทฝาก2ปีคุณจะได้ดอกเบี้ย65 บาทใน2ปีนะอัตราดอกเบี้ยคือ 0.65 เนาะแต่ถ้าคุณซื้อ 500,000 บาทครับผลตอบแทนที่คุณจะได้ทั้งอัตราดอกเบี้ยแล้วก็รางวัลจะอยู่ที่ 1,100 บาทอัตราตอบแทนคุณจะอัพขึ้นเป็น 1.01% ทันทีเกือบเท่าตัวนะครับเห็นไหมครับอัตราผลตอบแทนมันสูงอัพกันเยอะไปเลยนะครับถึงทำให้ถ้าเป็น 500,000 บาทคนที่ต้องการซื้อสลากออมทรัพย์ของธอสเนี่ยเขาจะแนะนำเป็นตัวเกล็ดดาวอันนี้นะฮะรางวัลที่1นะครับของตัวเกล็ดดาวเนี่ยเท่ากันกับตัวเมื่อสักครู่นะ1ล้านบาทเหมือนกันนะครับแต่ถ้าอัพเป็น 500,000 ก็จะได้ลุ้นจะได้ถูกรางวัลแน่ๆ150 บาทถัดไปครับชุดสุดท้ายที่ยังขายอยู่ตอนนี้นะครับชุดสุดท้ายคือชุดพิมานมาศ plus นะครับชุดนี้ส่วนใหญ่จะแนะนำสำหรับคนที่เงินหลักล้านขึ้นไปนะครับเพราะชุดนี้เนี่ยราคาต่อหน่วยเนี่ยจะสูงที่สุดเลยจะอยู่ที่หน่วยละ 50,000 บาทนะครับรางวัลใหญ่เขาคือ3ล้านบาทฮะและอัตราดอกเบี้ยชุดนี้จะสูงที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ 1.25% ต่อปีนะครับอายุสลาก2ปีเหมือนกันนะออกรางวัลทุกวันที่16เหมือนกันนะครับจุดเด่นของอันนี้เลยนะครับมีเลขท้ายนะครับ1ตัวและ2ตัวให้ลุ้นเพราะฉะนั้นเรามาดูทริปกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการซื้ออันนี้นะครับอย่างที่บอกมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีเงินสูงขึ้นไปนิดนึงนะครับถ้าเกิด 500,000 อัตราดอกเบี้ยเราดูที่ 50,000 ก่อน step แรกคือ 50,000 บาทอัตราดอกเบี้ยปกติอยู่ที่ 1.25 ถ้าคุณซื้อ 500,000 คุณจะอัพเป็น 1.49 เลยเพราะคุณจะถูกรางวัลแน่ๆทุกเดือนอยู่นะครับและอันนี้เขายกตัวอย่างกันที่เงินก้อน5ล้านบาทนะครับ ถ้านำมาฝากที่ชุดนี้คุณจะถูกเลขท้าย2ตัวและ1ตัวแน่ๆทุกงวดทำให้คุณได้รับงวดละ 1,200 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยก็จะอัพเป็น 1.538% อันนี้สำหรับ5ล้านบาทนะครับตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งเลยเหมาะสำหรับคนเยอะเพราะว่าต่อหน่วยมันค่อนข้างสูงนะแต่อัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดนะครับและรางวัลก็สูงที่สุดเช่นกันอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่ดูข้อมูลแล้วเหมาะกับแบบไหนหรือสนใจแบบไหน ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลดูนะ สนใจเข้าไปซื้อกันได้ที่ธนาคารธอส.เลยนะครับ มีทั้งขายแบบเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็ในแอปพลิเคชันไปสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ส่วนใครที่ฟังตรงนี้แล้วยังสงสัยประเด็นตรงไหนนะครับ สอบถามมาที่ใต้คลิปได้ หรือลองเข้าไปในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะ มีกลุ่ม Facebook เกี่ยวกับตัวสลากออมทรัพย์เนี่ยให้เราเข้าไปศึกษาหาข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเราไปดูข้อมูลตรงนั้นแล้ว เราอย่าลืมกลับมาดูด้วยว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคนแนะนำก็จะแนะนำในส่วนใน ข้อคิดของเขานะฮะ สุดท้ายนะครับก็ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กับ BY Station ด้วยนะครับสำหรับใครใจดีอยากที่จะสนับสนุนช่องเรานะครับ ก็สามารถทำได้เลยกดสมัครสมาชิกนะ เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟทีมงาน BY Station ได้นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับตัวสลากชุดอื่นๆนะครับของธนาคารอื่นนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับสำหรับสลากออมทรัพย์นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ